อย่าปิดฝาสนิทนะครับ ตอนเปิดฝาฝาจะพุ่งเพราะแอลกอฮอล์ต้องเปิดหลวมๆ ผมว่าฟองยีสต์ขึ้นจนเต็มโหลคอยดูนะ มันต้องมีรูระบายแก๊สด้วยหรือเปล่าครับ ทุกคนจำคลิปที่แม็กทำไวน์องุ่นได้ไหมครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สิบสี่ วันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้แม็กจะมาอัปเดตให้ดู และนี่คือหน้าตาของไวน์องุ่นที่แม็กหมักไว้ สิบสี่ วันครับ คือเห็นหลายๆคอมเมนต์เข้ามาเตือนนะครับ บอกเลยว่าแอบกังวล แต่ด้วยความที่เราเป็นคนดื้อเราอยากทดลองในแบบที่เราทำก่อน เอาจริงๆ ฟองยีสต์ตอนแรกนะครับ เกือบล้นออกมานอกโหลเลย แล้วแก๊สมันก็ไม่สามารถดันฝาออกมาได้นะครับ เนื่องจากฝาที่เราปิดมันไม่เชิงสุญญากาศไงทุกคน ตัวแก๊สมันยังสามารถระบายออกมาได้นิดหน่อย แต่เรื่องรสชาตินี่แหละ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับว่ามันจะเป็นไวน์หรือจะเป็นน้ำองุ่นเน่า อืม มีความแอลกอฮอล์แต่ไม่หวานเลยว่ะ ขาดหวาน มีความเป็นไวน์แล้ว
ได้กลิ่นมันไวน์มากอะ
ชิม ไวน์เลย
โอ้โห ไวน์
ไวน์เลยนะ
ไวน์เลยอ่ะ
แต่แบบ
โอ้โห
ร้อนคอนะ เขาบอกยิ่งหมักนานอ่ะ แอลกอฮอล์มันยิ่งแรงแม็กไปแอบแอบดูมานะครับ หลายช่องเขาบอกว่าสามารถเติมน้ำตาลลงไปได้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองเติมน้ำตาลลงไปครับ สูตรไม่ตายตัวนะ เพราะนี่คือการทำครั้งแรกแล้วขอทดลองทำดูก่อน แล้วแม็กก็ได้วิธีการทำที่ระบายแก๊สแบบ ดี ไอ วาย มาใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูแต่ขอติดไว้ก่อน เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงของแม็กนะจะเคยเห็นแม็กทำไซรัปบ๊วยมาขาย และไม่ได้ขายมานานมากอะทุกคน วันนี้ได้ของมาจากโรงงานพอดีครับ และใช่อย่างที่ทุกคนคิดครับแม็กจะลองเอามาทำไวน์บ๊วยดู ตัวนี้สามารถเอามาทำไวน์ได้นะครับ เพราะเขามีแค่บ๊วยกับน้ำตาลและไม่มีสารกันบูดครับ ไซรัปบ๊วยตัวนี้อร่อยมากทุกคนมีแค่รสชาติเปรี้ยวกับหวาน รสชาติเหมือนเฮล่าบ๊วยมากครับ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ สามารถเอาไปชงกับชเวฟหรือว่าโซดากินได้เลยนะครับ โคตรสดชื่น แต่ถ้าใครเป็นสายปาร์ตี้นะครับ ใช้ สี่สิบ ดีกรีขวดเล็ก ผสมกับไซรัปบ๊วยหนึ่งขวด ก็จะได้เฮล่าบ๊วยในราคาย่อมเยาแล้วครับ แม็กจะปลุกยีสต์ให้ตื่นก่อนนะครับ ด้วยการใช้น้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา แล้วก็ใส่ยีสต์สำหรับทำไวน์ลงไปเลย แม็กจะขอเติมน้ำตาลลงไปในไซรัปบ๊วยด้วยนะครับ เพราะประสบการณ์จากครั้งที่แล้วสอนเราแล้วว่ายีสต์ไวน์เนี่ยมันกินน้ำตาลจนแทบจะหมดแทบไม่เหลือรสชาติหวานเลยอะเสร็จแล้วแม็กก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับ ยีสต์ที่เราปลุกจนตื่นได้ที่นะครับก็เทตามลงไปเลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับนำแรปมาปิดปากโหลให้สนิทนำสายยางที่สะอาดและลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อมาแล้วนะครับ เจาะรูลงไปเลยนำแรปห่ออาหารมาห่ออีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันอากาศเข้าและออกครับนำปลายสายยางไปจุ่มกับแก้วน้ำแค่นี้ก็ได้แล้วครับที่ระบายแก๊สแบบ ดี ไอ วาย เดี๋ยวแม็กขอทิ้งไว้อีก เจ็ด วันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไวน์บ๊วยกับไวน์องุ่นของแม็กหน้าตาจะเป็นยังไง ส่วนตอนนี้ขอไปกินน้ำบ๊วยก่อนนะครับ มันอร่อยสดชื่นมาก ส่วนใครอยากได้ไซรัปบ๊วยทักมานะครับ แม็กมีโปรให้ครับ ขวดละ เจ็ดสิบเก้า สาม ขวด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีแค่ร้อยกว่าขวดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ จะได้กินอีกทีนึงรอเกือบ สอง ปีเลยนะครับ